ค่ะและอีกหนึ่งท่านค่ะ
ครับก็เหมือนกันครับผมเข้าไปทั้ง YouTube เข้าไปทั้งดู Facebook อะไรแล้วแต่ทุกอย่างเลยครับ
เรารวมรวมทั้งสามคนนี้ไปไว้ที่เราหมด
ทั้งวันทุกวันเลยครับผม
อ๋อทั้งวันทุกวันเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องบอกว่าอินเทอร์เน็ตสำคัญมากๆเลยนะคะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแล้วอินเทอร์เน็ตแบบไหนคะที่จะทำให้ทุกคน Online ได้แบบมีความสุขเอออินเทอร์เน็ตแบบไหน ไม่ไม่ไม่หายไม่หายอ่า
สงสัยจะเสียงดีเกินไม่รับไม่ได้นะครับ ก็
<laughs> อ่า
ผมชอบเน็ตเน็ต True นี่แหละ
ค่ะ
Ultra High Speed Internet นะครับเพราะว่าแม้แต่ในช่วงเวลาที่คนใช้เยอะเนี่ย
ค่ะ แบบ prime time แบบนี้
ใช่ prime time เหมือนละครหลังข่าวนะครับ
เออ
ช่วงเวลาที่คนใช้เยอะก็ยังไม่กระตุก
อ๋อ
ครับผมสามารถใช้ได้ไหลลื่น
เรียกว่า Online ได้แบบว่าเต็มที่ไม่มีกระตุกดาวน์โหลดต่างๆได้แบบว่ารวดเร็วทันใจ
ใช่ครับเพราะเชื่อว่าเครือข่ายของ True เนี่ยใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเราสามารถใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยที่ไม่ติดขัดเลยครับ
อ่านะคะตามอาจารย์ชอบอินเทอร์เน็ตแบบไหนที่ถูกใจ
อินเทอร์เน็ตแบบไหนก็ก็ต้องเป็นของของ True อยู่แล้วนะคือจริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนว่าผมเคยมีโอกาสได้ใช้มาหลายยี่ห้อ
ค่ะ เออลองมาหมดแล้วว่างั้น
ใช่ครับแต่ว่าคือลองอันนี้น่าจะติดใจมากที่สุดครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราโหลดหนังหรือว่าดูคลิปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากกว่า
เออ ค่ะ
ใช่ครับผม
นะคะเขาบอกว่าเขาบอกว่า True Online เนี่ยนะคะมีความเร็วตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เจ็ดถึงหนึ่งร้อยเมกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรวดเร็วมากๆนะคะน้องนิวล่ะคะชอบ
อืม
ค่ะ
แบบว่า อินเทอร์เน็ตแบบไหน
ใช่ค่ะ ชอบคือจะไม่เน้นทางอินเทอร์เน็ตค่ะเน้นทางการบริการมากกว่าก็คือเวลาที่สมมติอย่างเที่ยงคืนแล้วเนี่ยคือหนูยังไม่นอนไงคะ
อ๋อ ค่ะ แบบที่หนู Online แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บริการอะไร
มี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 บอกเลยลูกบอกเลยบริการแบบไหนจาก True Online
บริการที่เวลาอ่าสมมติว่าอินเทอร์เน็ตเราเนี่ยเสียใช่ไหมคะ
ค่ะเกิดมีปัญหาขึ้นมา
อ่ะ
เราเรียกเขาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
บริการหลังการขาย
เอ้ย
ก็ใช่ไงคือเขาบอกว่า take care ดูแลเราดีเราซื้อแบบว่าสินค้าเขามาใช้ปุ๊บไม่ว่าจะเสียตอนแบบดึกๆดื่นๆเขาก็มา
ใช่ อ่ะ
take care ดูแลเราได้
ต้องค่ะ
ใช่แล้ว
เออ
สิบเอ็ดสิบสองก็มาหมดค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
บอกว่า มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ Aof เลยจ้า
ใช่ค่ะ
Aof เลยจ้า
ของผมนี่จะชอบตรงที่มีหลากหลายแพ็กเกจครับของที่ที่ True Online นะครับก็อย่างสมมติว่าที่บ้านก็จะมีแพ็กเกจที่เหมาะกับที่บ้านที่ทำงานก็มีเหมาะกับที่ทำงานประมาณนี้ครับผมก็จะชอบตรงความหลากหลายมากกว่าฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่า นี่เลย ใช่แล้วก็เพราะฉะนั้นก็ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของเราได้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะมาพูดคุยกันถึงเรื่องในส่วนของอินเทอร์เน็ตแล้วการ
ครับผม
Online ต่างๆแล้วก็ข้อมูลดีๆแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้ทั้งสี่ท่านไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับมินิคอนเสิร์ตแน่นอนขอเสียงปรบมือให้สี่ท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้พักเตรียมตัวกันแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวมาเจอกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะอย่างที่ทั้งสี่ท่านบอกไปแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านการบริการนะคะที่ตอบ